แต่ก่อนเนี่ยเราเคยเอางบประมาณจากสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับมาช่วยในกองทุนพัฒนา กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติตอนตอนก่อตั้งใหม่ๆนะครับ
ครับ
ต่อมาเรามีพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับปรากฏว่ามีกองทุนนะครับพัฒนาการกีฬาแห่งชาติไปอยู่ในพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยมีคณะกรรมการโดยมีท่านนายกหรือท่านรองนายกเป็นประธานนะครับเป็นประธานแล้วมีผู้แทนกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง ก็มาบริหารกองทุน ถือว่ากองทุนเนี่ยมาช่วยเหลือวงการกีฬานะครับ
ครับ
ดีดีมากเลย ที่ผมดูแลในเรื่องของ กีฬา ระดับนานาชาติเช่นทีมชาติไปแข่งขันซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกหรือการ นักกีฬาที่ไปแข่ง qualify โดยเฉพาะ qualify ที่ไปโอลิมปิกหรือชิงแชมป์โลกเนี่ย เราได้การสนับสนุนจากกองทุนเป็นอย่างมากนะครับจากวงเงินที่ได้งบประมาณปีหนึ่งจากกองทุน สี่พันห้าร้อย ล้านนะครับ เราก็ ทางฝ่ายเป็นเลิศและวิชาการกีฬาเนี่ย ก็มาใช้จ่ายนี่ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้าน เพราะเรามีสมาคมต่างๆนะก็สมาคมต่างๆที่พัฒนานักกีฬา
ครับ
ดีขึ้น ก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่เราทำให้กองทุนมีความสำเร็จก็คือนักกีฬาได้ได้รับเหรียญรางวัล มากขึ้น
ครับ
สองนักกีฬามีการพัฒนาศักยภาพที่ดีขึ้น
ครับ
นะทั้งทั้งไม่ว่าจะเป็นเหรียญรางวัลหรืออันดับโลกดีขึ้น
ครับ
อันหนึ่งตัวเป้าหมายของกองทุนเนี่ยคือนักกีฬาประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือนานาชาติ นี่เป็นหัวใจหลักเลยกองทุนนะครับถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเนี่ยนะจากภาษีสุราและบุหรี่เนี่ยก็ถือว่าวงการเราอาจจะ อาจแปรไปอีกทิศทางก็ได้นะครับก็ได้รับความชื่นชมจากนักกีฬาสมาคมกีฬาต่างๆนะครับอาจจะเพียงพอ เต็มที่หรือไม่นั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็วงเงินเราก็มีจำกัดนะครับปีหนึ่งก็เดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วเงินที่จะไหลเข้ากองทุนก็เดือนประมาณสามร้อยนะครับสามร้อยล้านนะครับจากวงเงินที่สมาคมต่างๆไม่ว่าสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยกับสมาคมกีฬาจังหวัดนะครับก็ขอมา เป็นหลายพันล้านนะเกือบหมื่นล้านนะแต่เราก็ต้องให้เป็นไปตามระเบียบที่กองทุนกำหนด นะครับอันดับแรกต้องดูที่ระเบียบกองทุนสนับสนุนได้เพียงใดมีหลักเขามีหลักเกณฑ์กำหนดอันที่สองนี่เป้าหมาย ต้องถามว่าได้งบประมาณแล้วเป้าหมายประสบความสำเร็จอย่างไร
The winner of the women's under forty-nine kilogram class is Thailand.
阳光总在风雨后。